สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเมย์มากินก๋วยเตี๋ยวกับสแน็คแจ็คแต่ว่า เมย์กินหมูทอดกระเทียมนะ อันนี้ของสแน็คแจ็ค รู้ไหมเพื่อนๆ ราคา 20 บาท ต้องกระซิบกระซิบหน่อย
คนไปแล้ว
ฮะ
คนเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยดู 20 สิ
อืม
ดู
ผักหมดแล้วขายดีมาก ถ้ามาช่วงเที่ยงนะ
น่ากินไหมล่ะ
เดี๋ยวรอคิว
20บาท ก็ร้านนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นเพิงปกตินะคะ เป็นร้านธรรมดาทั่วไป ก็จะมีคุณยายกับคุณตาขาย ข้าวก็จานละ 25-30 บาท
อืม
ไม่สั่งพิเศษก็ 30 บาท สั่งหมูทอดกระเทียม
ให้น้ำเยอะมาก
น้ำก็ฟรีนะคะอยู่นี่
ให้น้ำเยอะมาก
เนี่ย
น้ำเต็มถ้วย
อร่อยเด้อ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอหมูทอดกระเทียมของหนูเมย์ก็ดูสแน็คแจ็คกินไปก่อนนะคะ
มากินกัน อืม อันเนี้ยต้องรีบกิน ต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวหาย
ทำไม ใครขโมย
อืม
<laughs>
อีกอันหนึ่ง
เจอยังหัวขโมยลูกชิ้น
อยู่ตรงนี้
ตรงไหน ไหนชี้สิอยู่ตรงไหน ชี้เร็วๆ เขาไม่เห็นเลย
อืม
นี่เนื้อ ได้ครบนะคะเนื้อเส้นผัก
อืม ผักหมด
ผักหมดแต่ก็มีผักอยู่ดี แต่ไม่มีผักกินกับเฉยๆ
อืมก็จะมีพริก
เดี๋ยวเราจะไปดูหมูทอดกระเทียมของหนูเมย์กันนะกำลังมาเสิร์ฟเลย ไหนดูสิ
ราคานักศึกษา แทนแทน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มากินได้แล้วนะหมูทอดกระเทียมเมย์ ไหนๆมาดูกันสิ
ยกน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปดูหมูทอดกระเทียมของเมย์กัน อันนี้มากับสแน็คแจ็ค กำลังกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ20 บาทเลยนะ ส่วนหมูทอดกระเทียมของหนูเมย์ก็ 30 บาท เพราะว่าพิเศษปกติก็25อาหารตามสั่ง เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยหมูทอดกระเทียมของหนูเมย์ อันนี้พิเศษนะ
พิเศษอะไรพิเศษข้าว
พิเศษข้าว มีพริกน้ำปลาด้วย นี่เลย
อืม
ก็จะพริกกินกับพริกคือแซ่บมาก
ไม่ได้ใช้ไมค์
เพื่อนๆมากินด้วยกันเร็ว
ได้ยินแต่เสียงรถ โอ้ยเผ็ดไปบ้าง
หอมมากกระเทียมดู เพื่อนๆดูกระเทียมแบบเจียวใหม่ๆเลยนะ อร่อย ดูกระเทียม อันนี้คือช็อตเด็ด
เด็ดคือพริก
พริกเด็ด <laughs> อร่อย
ข้างถนนเนาะ
ได้ยินเสียงรถด้วย ต้องกินกับพริกนะคะ
อืม เอาอีก อิ่มละ <laughs> เสียงรถเสียงดังมาก แต่ตอนเย็นจะพาไปเที่ยวงานกาชาด
ตอนเย็นเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานกาชาดกันนะคะ
หลายตาแล้ว อืม อืม เยอะมาก
เราขอตัวไปกินต่อก่อนนะเพื่อนๆ อะไรอะ แกนข้าว ก็ เดี๋ยวตอนเย็นหนูเมย์จะไปเที่ยวงานกาชาดสกลนครนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องหนูเมย์Channel ด้วยนะคะ ว่าหนูเมย์จะพาไปกินไปเที่ยว ที่ไหนคุ้มค่าเดี๋ยวหนูเมย์จะพาไปหมดเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย บ๊ายบาย